สวัสดีค่ะ SKE Crystal เปิดตัวด้วย 8 รสชาตินะคะ ก็จะมีหลากหลายรสชาติให้เราเลือกถึง 8 รสชาติเลย แต่ก่อนอื่นเราจะไปอธิบายกันก่อนว่า ตัวนี้มันดียังไง อย่างแรกคือ จะบอกทุกคนเลยว่าตรงนี้นะคะ เราสามารถดูด้วยตาเปล่าได้เลยว่ามันมีมากน้อยแค่ไหนนะคะ ถัดไปเรามีฟังก์ชันตรงนี้ด้วยนะคะ สามารถปรับระดับได้ตามที่เราต้องการเลย อยากให้พัมมันออกมาแค่ไหน และจะบอกข้อดีของ SKE Crystal ก็คือเขาจัด Product มาอย่างสุดยอดมาก นั่นก็คือเขามีจุดที่แบบ พัฟที่แบบมีถึง 20,000 พัฟเลย เพราะฉะนั้นมันทนทานต่อการใช้งานแล้วก็ใช้งานได้ในระยะยาวๆได้เลย จะบอกว่า 8 รสชาติที่เราออกมาเป็น 8 รสชาติที่ขายดี แล้วก็วันนี้นะคะซันนี่จะมาบอกถึง 3 รสชาติที่ขายดีที่สุด แล้วก็จะมาบอกถึงรสชาติทำไมถึงมันขายดีนะคะ อย่างอันนี้นะคะเป็นกลิ่นชาเขียว จะได้ถึงรสชาติชาเขียวที่เหมือนชาเขียวแท้ๆเลย อันนี้รับประกันได้เลยค่ะว่าลองไปแล้วเป็นกลิ่นชาเขียวที่แบบมันเหมือนชาเขียวที่แท้ทรูรับรองว่าซื้อไปแล้วไม่ผิดหวังแน่นอน ส่วนรสชาติถัดไปนะคะ เป็นรสชาติของสตรอเบอรี่ค่ะ ถามว่าทำไมรสชาติสตรอเบอรี่คะ เพราะว่าส่วนมากอะสตรอเบอรี่เวลาเราซื้อไปอะมันจะได้กลิ่นแบบส้มๆเยอะกว่าหวาน แต่อันนี้อะมันจะทำให้กลิ่น smooth มาก รู้สึกถึงสตรอเบอรี่ที่เป็นสตรอเบอรี่จริงๆ หวานไม่มาก แต่ก็เปรี้ยวไม่มากนะคะ ส่วนมากเราซื้อไปอ่ะมันอาจจะมีเปรี้ยวมากกว่าหวาน หรือว่าหวานมากกว่าเปรี้ยวใช่ไหมคะ แต่อันนี้รสชาติคือลงตัวมาก เป็นสตรอเบอรี่ที่ perfect สุดๆ ถัดไปก็จะเป็นรสชาติของกลิ่นองุ่นค่ะ เป็นกลิ่นองุ่นที่เหมือนองุ่นที่หล่นมาจากต้นเลย รับรองว่าซื้อไปแล้วไม่ผิดหวังแน่นอน เขาสูบแบบอึกทนทานมาก เพราะว่ามีแบตเตอรี่ให้เราดูข้างล่างด้วยนะคะ ว่ามีแบตเตอรี่มากน้อยแค่ไหน และสามารถดูจากข้างบนได้เลยว่ามันมีเหลือเยอะแค่ไหนนะคะ สูบได้ถึง 2,000 พัฟเลย แน่นอนว่าซื้อไปแล้วคุณจะไม่ผิดหวังแน่นอน เพราะว่า 3 รสชาติที่เรามาอธิบายให้ทุกคนได้ซื้อ เป็นกลิ่นหรือว่าเป็นรสชาติที่ทางร้านขายดีที่สุด และอยากให้ทุกคนเปิดใจลองใช้ดูนะคะ